สมใจอยากหมออ่อง สุดท้ายแล้วก็ได้มาเป็นพระอาจารย์ในประเทศไทยจริงด้วย อนุมัติกำหนดอัตราเงินเดือนแรกบรรจุใหม่ โดยเทียบอัตราเงินเดือนผู้มีประสบการณ์ของพนักงานมหาวิทยาลัย ประเภทวิชาการ รายอาจารย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ ตำแหน่งอาจารย์ ตำแหน่งเลขที่ พวช หนึ่งสองเก้าหนึ่งศูนย์ สังกัดภาควิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐาน คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาล โดยให้ได้รับอัตราเงินเดือนแรก บรรจุตามคุณวุฒิ รวมกับค่าประสบการณ์ สิบห้า ปี เท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท และให้ทดลองปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการเฉพาะราย ทันทีที่มีข่าวนี้ออกมาอาจารย์ประวินก็นำไปโพสต์ไว้ในตลาดหลวง แน่นอนนะคะว่าเสียงก็แตกกันเนาะ เพราะว่าบางคนก็มีความชื่นชมบอกว่าดีแล้ว มาเรียนรู้ระบบการทำงานของสาธารณสุขไทย จะได้รู้ปัญหาว่าทำไมบุคลากรไม่เพียงพอสักที คนนี้ก็พูดเหมือนว่าอยากจะให้เข้าใจ แต่ในขณะที่คนอื่นก็มองอีกมุมนึง อย่างเช่นอภิสิทธิ์ชนเหนือคนอื่นตลอด หลายๆคนเลยนะคะ ในตลาดหลวงที่มีการจับผิดมองว่าการเดินทางกลับมาในครั้งนี้น่าจะมีนัยสำคัญ เพราะหลายๆคนก็เคยติดตามว่าหมออ่องนั้นก็ทำงานมีคลินิกเป็นของตัวเอง เราจะเรียกว่าคลินิกได้หรือเปล่า ก็เรียกว่าเป็นสถานที่ทำงานเป็น เป็นบริษัทของตัวเองกันละกันที่เรียกกันว่าซีมิกอะเนาะ แต่ว่าเพราะอะไรทำไมถึงไม่ทำในอเมริกา แต่ว่าเลือกที่จะเดินทางกลับมา หลายๆคนก็มองออกนะ มองว่าน่าจะมีเป้าหมายบางอย่างที่จะต้องเข้ามาทำในประเทศไทย หรือว่าเป็นการหวังน้ำบ่อหน้า หวังผล หรือว่าหวังชิ้นเนื้อที่มันใหญ่มากกว่านั้น ดังนั้นการที่จะได้เงินเดือน ห้าหมื่น กว่า นั้นไม่ใช่สิ่งที่สำคัญอะไร เพราะว่ามันมีงานใหญ่รออยู่ อย่างที่พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าในอนาคตเดี๋ยวทางคุณแม่ยุวธิดารวมทั้งพี่น้องทั้งหมดก็จะมารวมตัวกันในประเทศไทย ดังนั้นงานใหญ่ที่ว่าน่าจะเป็นงานนี้หรือเปล่า หลายๆคนก็จับผิดด้วยนะคะว่าการที่ได้เงินเดือน ห้าหมื่น กว่า ลักษณะแบบนี้คือมันไม่น่าจะใช่เป็นการทดลองงานแล้วนะ เพื่อนๆล่ะคะคิดอย่างไรในเรื่องนี้